Start ฟึบ Google สวัสดีครับ หลายคนน่าจะรู้เรื่องนี้แล้วนะฮะ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่า Canon ครับ นี่ วันนี้มากับ Canon Canon เขาทำอะไรพิเศษขึ้นมาให้เรานะฮะสำหรับคนที่ชอบทำแบบไลฟ์สดทำ stream อะไรเงี้ย ถ้าเมื่อก่อนนะ ถ้าเราจะใช้กล้อง Canon หรือกล้องหลายๆ รุ่นหลายๆ ยี่ห้อเนี่ย เราจะต้องซื้อไอ้ตัว เราต้องซื้อตัว Capture Card เพื่อจะมาแปลงสัญญาณเนี่ยจากกล้องเราเนี่ยให้ไปอยู่ในไลฟ์อะซึ่งแพงมากเลยนะ บางตัวถ้าสำหรับตัว Canon 80D เนี่ย Capture Card บางรุ่นไม่รองรับด้วย คือมันไม่สามารถแบบบางอันแบบไม่สามารถโฟกัสได้ แล้วก็บางทีแบบไม่สามารถลบข้อมูลต่างๆ ที่เป็นแบบ ISO ค่า F number ค่า speed shutter แบบไอตัวหนังสือที่มันอยู่ในไอตัวพวก info ต่างๆ ที่มันอยู่ในจอเนี่ย ถ้า Capture Card บางรุ่นมันไม่ยอมมันไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันก็จะโชว์พวกนี้เข้าไปในจอภาพตอนที่เราทำไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าจะไลฟ์ด้วยตัวนี้นะ 80D เนี่ย ตัว Capture Card เท่าที่เช็คราคามาก็หลายพันอยู่นะ พอ Canon ออกตัวนี้มานะครับ มันคือ Search Canon เนี่ยฮะ Canon Webcam Utility นะครับ มันคืออันนี้ฮะ เออเนี่ยมีคนรีวิวไว้เยอะเหมือนกัน ถ้าเราไปดาวน์โหลดไอ้ตัวเนี้ยมาเนี้ย เราจะสามารถต่อกล้องของเราเนี่ยด้วยสาย USB ที่เรามีนะครับ เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็ live stream ได้เลย โดยไม่ต้องผ่าน Capture Card เออ โคตรประหยัดอะประหยัดและดีนะฮะ ส่วนเว็บนะฮะเป็นตัวแรกเลยนะครับ Canon USA เนี่ย EOS Webcam Utility นะฮะกดเข้าไปเลยนะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้มันบอกว่าเป็น Beta EOS Webcam Utility Beta นะครับฟึบเข้ามา เขาก็จะบอกวิธีการดาวน์โหลดนะฮะก็ select your model below นะฮะก็เลือกว่ากล้องที่เราใช้นะฮะใช้กล้องรุ่นไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ select drive and download select software แล้วก็ select Windows 10 นะฮะ แล้วก็หา EOS Webcam Utility Beta นะฮะ แล้วก็คลิก select แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่นะครับเป็น EOS 80D นะฮะ ก็เลือกเลย EOS 80D ปึ๊บ มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ มันจะขึ้นเลยว่า EOS Utility Beta 0.90 for Windows อันนี้มีสำหรับ Windows เท่านั้นนะครับสำหรับ PC เท่านั้น ตอนนี้ใน Mac ยังไม่มีนะฮะ ก็มา select แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ที่เหลือก็แค่ทำตามขั้นตอนนะฮะ ไม่ยากเลย ไฟล์จะมาเป็นไฟล์ zip นะเราก็แค่ดับเบิลคลิกเพื่อดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้พี่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนไปได้เลย ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็คลิกคลิกคลิกไปเรื่อยๆ จนจบนะฮะ ตัว live stream ที่พี่ใช้เนี่ยพี่ใช้ของ OBS พอโปรแกรมมันอัปโหลดเสร็จนะฮะเราก็สามารถ Connect ตัวกล้องนะครับเข้ากับคอมได้เลยนะครับเป็น USB ธรรมดานะครับก็ต่อเข้าไปที่พอร์ตตัวข้างหลังนะจะเป็นพอร์ต USB นะครับแค่เสียบเข้าไปชึบ แล้วก็เปิดกล้อง ชึบ เนี่ยฮะ PC ของเรามันจะรู้เลยว่าตอนนี้กล้องมันถูก Connect ไปแล้วนะครับทีเนี้ยพอเราจะมาเชื่อมนะครับพี่จะ add ตัวกล้องเข้าไปนะครับโดยที่เนี่ย Video Capture Device นะครับปึ๊บพิมพ์ Canon 80D ฟึบตัวกล่องมันจะให้เราเลือกนะว่าให้เราเลือกกล้องตัวไหนนะฮะก็จะเป็นอันเนี้ย Canon Webcam Utility Beta เราเลือกเลยปึ๊บมันก็จะเป็นของตัวนี้เราก็จะได้ Canon เนี่ยฮะเป็นกล้อง webcam ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยง่ายไหมไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแค่เชื่อมต่อ USB เข้าไปไม่ต้องผ่านอะไรเลยทั้งสิ้นก็สามารถเชื่อมต่อแค่ต่อสาย USB เข้าไปทุกอย่างก็เรียบร้อยใช้งานได้เลย ถ้าใครใช้ Canon อยู่ก็ลองโหลดไปใช้ดูนะฮะพี่ว่าเป็นอะไรที่ช่วยให้เรา save เงินนะครับประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วก็แถมยังได้งานคุณภาพสูงด้วยนะครับเพราะว่ามันคือภาพที่ได้จากกล้องอย่างไรเนี้ยของพี่เป็น 80D นะจากตัว DSLR คือคุณภาพมันดีกว่าเว็ปแคมแน่ๆอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่ support สำหรับทุกรุ่นนะครับก็จะมีเนี่ยฮะมี 1DX Mark II 1DX Mark III 5D Mark IV 5DS 5DSR นะครับ 6D Mark II 7D Mark II 77D 80D 90D นะครับแล้วก็พวกตระกูล Rebel ก็ SL2 SL3 T6 T6i T7 T7i T100 นะครับแล้วก็ตระกูล M นะก็จะเป็น M6 Mark II M50 M200 EOS R EOS RP นะครับ PowerShot ก็จะมี G5X Mark II G7X Mark III นะครับแล้วก็ GX70 HS นะครับซึ่งส่วนมากมันก็คือเป็น Canon ที่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับเพราะว่าตอนที่เรา Connect เราต้องเปลี่ยนโหมดนะเปลี่ยนโหมดเนี่ยให้เป็นโหมดวิดีโอนะครับตรงนี้ข้างหลังเนี่ยจากโหมดภาพนิ่งเปลี่ยนเป็นใช้โหมดวิดีโอ พอเรามีอะไรให้เล่นมากยิ่งขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกยิ่งขึ้นว่ะถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ